ทีมไลฟ์ถึง Channel ก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับผม ทีมไลฟ์เฮาเดินทางมาฮอดจอดถึงแล้วครับพี่น้องครับ ตอนนี้กำลังเช็คระบบกล้องนะครับผม เช็คระบบสัญญาณอยู่พี่น้องครับผม ตอนนี้ทีมไลฟ์ถึง Channel มาถึงแล้วเด้อ นี่ วันนี้มีบูธแจ่วบองตอด้วยนะครับผม มีบูธแจ่วบองตอด้วยนะครับผม ขอบพระคุณพี่สาวน้องไซมอนด้วยนะครับผม เหมาพี่น้อง เหมาแจ่วบองตอเทื่อละ 100 กระปุก เทื่อละ 100 กระปุกพี่น้องครับผม เฮงๆ ปังๆ ร่ำรวยต่อตลอดปีเด้อพี่น้องเด้อ วันนี้มีแจ่วบองตอด้วย แล้วก็จะเป็นในส่วนของสบู่อาบน้ำฟอเล่นะครับผม ล็อกผิวนุ่มดูกระจ่างใสสวยเกินต้านด้วยสบู่อาบน้ำฟอเล่ มื้อนี้คือเก่าครับพี่น้องครับผม มีโปรโมชั่นมาจับมาแจกมาแถมเหมือนเดิมนะครับผม สำหรับพี่น้องผู้ใดที่มารับชมหมอลำเสียงอุดมสกรในค่ำคืนนี้นะครับผม บ้านหนองชา สว่างแดนดิน สกลนครเด้อพี่น้องเด้อ ปกติ 1 ขวดนะครับผม 1 ขวดในราคา 125 บาท เราไม่ขาย จะขายขวดละ 60 บาท ซื้อไปได้พี่น้องขวดละ 60 บาทนะครับผม 2 ขวด 120 บาท โปรนี้คุ้มแท้แน่นอนครับพี่น้องครับผม ถัดมาฝั่งนี้นะครับผม จะเป็นในส่วนของเครื่องดื่มชูกำลัง OT Energy Drink นะครับผม เครื่องดื่มชูกำลัง OT Energy Drink นะครับผม สำหรับพี่น้องผู้ใดที่มีร่างกายอ่อนเพลียนะครับผม บ่กระปรี้กระเปร่าพี่น้อง ขวดละ 10 บาทนะครับผม หาซื้อตามร้านค้าทั่วไปนะครับผม หรือว่าเซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาทั่วประเทศนะครับผม มื้อนี้ก็มีโปรโมชั่นมาจับมาแจกพี่น้องหน้าฮ้านกันนะพี่น้องเด้อ สำหรับพี่น้องผู้ใดที่นะครับผม ที่มาถึงบริเวณด้านหน้าเวทีนะครับผม หมอลำเสียงวิหคนพงศกรคืนนี้ สองบูธผู้ให้การสนับสนุนหลักคืนนี้มีโปรโมชั่นมาจับมาแจกมาแถมพร้อมพี่น้องครับผม มาลุ้นหน้าฮ้านได้พี่น้องเด้อ สว่างแดนดินบ้านแม่เด้ มาเด้อครับ คุณแม่ แม่รอในกลุ่มแล้วจ้า จากระยองจ้า สวัสดีนะครับผม สวัสดีพี่น้องทางระยองเด้อ บ้านข่อยสว่างแดนดินมาเด้อครับผม สวัสดี FC มาเลน้องหมูหยอง FC เสียงหก สวัสดีคุณแม่ด้วยนะครับผม สวัสดีครับลูกเบิร์ด บอกให้นักดนตรีเขากางเต็นท์ด้วยลูก เผื่อมี เผื่อเหมือนหล่มสักจ้าครับผมพี่น้อง เดี๋ยวน่าจะได้กางเต็นท์เผื่อไว้อยู่พี่น้องครับผม เผื่อว่ามันอาจจะมากกว่าท่านั้นพี่น้อง ผู้ใดที่เบิ่งไลฟ์สดมื้ออันเพชรบูรณ์พี่น้อง พี่น้องเชื่อไหมว่าบรรยากาศแบบว่าฟ้าแจ้งจ่างป่างเลยนะครับผม ตอนที่อยู่เมืองเพชรบูรณ์น่ะ ล่าสุดนะครับผม อยู่เพชรบูรณ์พี่น้อง ฟ้าแจ้งจ่างป่างเลยพี่น้อง ลมก็บ่มีพี่น้อง เต็นท์อยู่ซื่อไหนฝนมาเลยพี่น้อง จักมาจังได๋พี่น้องบ่รู้คือกันนะครับผม ฟ้าหัวลงมาใส่ฮ้านหมอลำ แดนเซอร์แตกครับ ลงฮ้านพี่น้อง อีหล่าน้อยก็แล่น อาตีก็แล่น เทิงฮ้านแตกหนีหมดทุกคนพี่น้องครับผม หาเต็นท์หาหยังมากางฝน กางฝนพี่น้องครับผม มื้อนั้นก็เลยได้เป็นการตัดคอนเสิร์ตพี่น้อง ว่าชุดแดนเซอร์เราเปียกหมด ทั้งคนทั้งกระบะเปียกหมด ตัดเขาแล้วลวงพี่น้องครับผม ม่วนต่อสอดแจ้งพี่น้อง พี่น้องอยู่จะว่าสอดแจ้งนำกัน อยู่แล้วบ่แล้วเด้อพี่น้อง อยู่รถซอยหมอลำผมพี่น้องรถหมอลำลมเป็น10 10คันเลยครับผมมัน สั่งซื้อบองตอมาทานแล้ว10กระปุกลำแต๊ะนะเจ้าโอ้ขอบพระคุณนะครับผมขอบพระคุณเจ้า สวัสดีค่ะลูกเบิร์ดสวัสดีนะครับคุณแม่สวัสดีคุณแม่ด้วยนะครับผมสวัสดีจ้าบ่าวเบิร์ดสวัสดีนะครับผมสวัสดีพี่น้องทางบ้านเด้อพี่น้องเด้อทักทายพี่น้องทางบ้านสุขุสุขคนนะครับผมสวัสดีแม่แม่บ้านน้องขอบเตอร์ด้วยแล้วก็แม่แม่จาก FC บ้านรัตนสินด้วยนะครับผมบ้านน้องอาอายแล้วก็พี่พี่แม่จากทุกๆบ้านด้วยนะครับผมคืนนี้พี่น้องมีรับเชิญด้วยนะครับผมคืนนี้มีรับเชิญพี่เจี๊ยบทิติมาน้องตุ้ยน้องปลื้มนะครับผมพี่ใหญ่สุริยานะครับผมจากบ้านรัตนสินอินตาไทยราชนะครับผม แล้วก็น้องคอปเตอร์อลังการโชว์นะครับผมเอาพี่น้องครับผมฝากกันแล้วกันนะครับผมสำหรับฤดูกาลหน้านะครับผมฤดูกาลหน้าที่จะมาถึงนี้ ฤดูกาลที่68 69นะครับผมหมอลำน้องใหม่นะครับผมฝากไว้ในใจพี่น้องนะครับผมฝากไว้ในใจท่านเจ้าภาพด้วยกันแล้วกันนะครับผมหมอลำอลังการโชว์เด้อหมอลำอลังการโชว์พี่น้องครับผมท่านเจ้าภาพท่านไหนที่กำลังหาหมอลำนะครับผมหมอลองหมอลำแต่ว่ามีงบประมาณไม่ถึง 300,000 บาทที่มีงบประมาณไม่ถึง 300,000 บาทนะครับผมลำเรื่องต่อก่อนทำนองขอนแก่นสอดแจ้งให้กันนะพี่น้องครับผมหมอลำอลังการโชว์อีกหนึ่งตัวเลือกหมอลำอลังการโชว์อีกหนึ่งตัวเลือกครับพี่น้องครับผมราคาเริ่มต้นที่ 230,000 ถึง 280,000 นะครับผมหมอลำอลังการโชว์ไม่มีบอสโนพศกรไม่มีอายแต่ว่าจะมีศิลปินท่านอื่นที่จะ ไปประจำวงอยู่พี่น้องครับผมบอกเลยว่าคุณภาพนะครับผมไฟแสงสีเสียงการแสดงถึงเวทีบ่แพ้วงไงพี่น้องตอนนี้บาเบิร์ดพาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศหน้างานนะครับผม บรรยากาศหน้างานตอนนี้คือร้านค้าร้านขายเยอะมากพี่น้อง กลุ่มปิดเท่าไหร่คะ119 129 บาทนะครับผม บัตรกลุ่มปิด129 บาทนะครับผมคืนนี้ นี่พี่น้องหน้างานนะครับผม หน้างานของขายหลายหลายพี่น้องของขายเยอะมากครับผมหน้างาน นี่ ถ้านำเข้มอื่นเข้างานทุกชนิดนะครับผมตอนภายในงาน น่าจะมีพี่น้องอยู่พี่น้อง นะครับผม นี่ ภายในงานลวดสังกะสีนะครับผมนี่พี่น้อง นี่พี่น้องอันนี้ลูกเข้ากับสามารถมาหยิบมาชิมเลยพี่น้องเด้ออันนี้น้องต้นไผ่ตัวนี้ขอจะขวดหน่อย น้องต้นไผ่นะครับผมนี่พี่น้อง
สนับสนุนหลัก
ผู้สนับสนุนหลักพี่น้องคือเรื่องโอทีนะครับผมนี่ผู้สนับสนุนหลักเฮาพี่น้องครับผมในรายการปีที่5พี่น้องครับผมเครื่องดื่มชูกำลังโอทีเอเนจีริงนะครับผมดื่มแล้วกระปิกระเป๋าพี่น้องมีแห้นะครับผมบำรุงสมองด้วยนะครับผมก็จังบาเบอร์นี่ผมมีสมองก็ได้กินสมุนได้พี่น้องครับ เดี๋ยวพ่อพี่น้องยังเบื้องหลังหันก็ได้พี่น้องเด้อ ตอนนี้ก็เริ่มค่ำมืดตื่นตาแล้วพี่น้องตอนนี้ด้านหน้างานพี่น้องคนหลายๆนะครับผมกำลังเดินทางมาเรื่อยๆนะครับผมมาเด้อพี่น้องเด้อวัดน้องไผ่น้องชาตินะครับผมวัดน้องชาตินะครับผมอำเภอสว่างในดินจังหวัดสกลนครเด้อพี่น้องครับผมจังหวัดสกลนครคืนนี้การแสดงเต็มรูปแบบ3 ทุ่มตรงโดยประมาณเด้อการแสดงเต็มรูปแบบในค่ำคืนนี้3 ทุ่มตรงโดยประมาณมาเจอกันนะครับผมพี่น้อง ฉันก็ FC อำเภอสว่างจ้าสวัสดีนะครับผมสวัสดีด้วยนะครับผม เดี๋ยวพาไปหนุ่มมาเบื้องหลังหานก่อนครับผมขึ้นนี่ อันนี้เป็นบรรยากาศด้านหลังเวทีนะครับผมบรรยากาศด้านหลังเวทีถือว่าโอเคพี่น้องพื้นที่ใช้สอยแบบเยอะมากพี่น้อง นะครับผมอันนี้จะเป็นรถบอสนูแล้วก็รถพี่เปียวที่ดาเต้นศิลปินห้องกระยุงศิลปินน้อง เต้นศิลปินนะครับผม นี่พี่น้อง นี่ พี่น้อง บริเวณใต้เวทีนะครับผม พี่รอในกลุ่มแล้วจ้าเจอกันในกลุ่มนะครับผมเจอกันในกลุ่มนะครับ เจอกันในกลุ่มนะครับผมพี่น้อง กำลังรอแต่งหน้าแต่งตานะครับผม สวัสดีจ้าลูกสวัสดีคุณแม่ด้วยนะครับผมสวัสดีนะครับผมอันนี้เต้นข้อตุ่มครับพี่น้องเต้นข้อตุ่มตอนนี้กำลังเตรียมขนเตรียมกระบะเตรียมอุปกรณ์การโชว์ให้น้องๆในเสื้อห้องนะครับผมพี่น้องในค่ำคืนนี้การแสดงน้องคอปเตอร์มาแล้วนะครับผมสวัสดีครับผมพญาแบกแค้นพี่น้อง
แบกแค้น แบกแค้น
แบกแค้นของจริงพี่น้องทักทายพี่น้องทางบ้านนะครับ
ครับ สวัสดีครับแม่
สวัสดีครับ
ทั้งบ้านนะครับแม่ที่ อยู่ ทั้งไปทนนะครับผม
ครับ
เมื่อนะครับเราเข้าการแสดงที่ อำเภอ
สว่างแดนดิน
สว่างแดนดินนะครับจังหวัด
ครับ สกลนคร
สนนคุณสกลนครนะครับ
<laughs> สกลนครครับโอ้
มือนี้นะครับเชิญแม่สวัสดีครับเชิญแม่นะครับ
ครับ
เขากลุ่มปิดนะครับ
ครับผม
บัตรราคา
บาทราคา129 บาทนะครับผมครับผมขึ้นนี่
129 บาทนะครับเช่นกับว่าเบอร์อะไรนะครับเมื่อรับเชิญคุณย่าเจี๊ยบทิติมาพร้อมน้องตุ้ยนะครับ
ครับ ครับผม
เชิญมาเบอร์อะไรได้ครับ
ครับผมเจอกันนะครับผมครับหายเนาะ
แล้วขอเปิดแค่ไปเก็บกัน
ครับผมให้น้องเขาเพิ่มแค่ไม่เก็บไปเตรียมตัวครับพี่น้องครับ
ไปกับมาเนี่ย
<laughs> ไกลไปแล้วกันเขาจะเอ้าคุณว่าสนอก
แบบ10 กิโล
ป้าไกลอยู่นะ
จะว่าของน้ำที่หนีก็ยาง
น่าจะอยู่ด้านหลังไหมอยู่ตรงนี้หรือเปล่า อยู่หลังรถบัสหรือเปล่าครับเห็นแบบ <laughs> เนี่ยพี่น้อง ข้อตุ่มวาวาอยู่บนหลวงบาวอยู่ครับผมข้อตุ่มวาวาอยู่เด้อพี่น้อง ยังอยู่นะครับผมนี่แหละพี่น้องครับพี่น้องครับผมบรรยากาศด้านหลังที่เฮานะครับผมนี่พี่น้องแต่หานแต่ไปเที่ยวตอนนี้น้องเลยเสือเขากำลังเตรียมตัวแต่งหน้าแต่งอย่างอยู่พี่น้องครับผมแม่แชร์ให้แล้วจ้าขอบพระคุณนะครับผมขอบพระคุณคุณแม่อะไรนะครับผมที่เมตตาลูกหลานนะครับผมขอบพระคุณพี่น้องอะไรด้วยพี่น้องเด้อ ที่ support ลูกหลานหมอลำเสียงวิหคนกพงศกรนะครับผมคืนนี้อย่าลืมมาให้กำลังแรงใจด้วยนะครับผมพี่น้องผู้ใดที่อยู่ไกลด้วยพี่น้องครับผมพี่น้องสว่างแดนดินพี่น้องหนองหานอุดรธานีพี่น้องกูแก้วนะครับผมพี่น้องบ้านไกลเล่นเคียงคืนนี้ วัดป่าหนองไผ่หนองชาตินะครับผมบ้านหนองชาติตำบลสว่างแดนดินอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครครับผมหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรครับผมผลงานการแสดงเต็มรูปแบบคืนนี้3 ทุ่มตรงโดยประมาณเด้อพร้อมศิลปินมากมายบนเวทีแห่งนี้นะครับผมอาทิเช่นพี่เจี๊ยบทิติมานะครับผมน้องตุ้ยน้องปลื้มแล้วก็พี่ใหญ่สุริยาจากบ้านรัตนศิลป์อินตาไทยราชด้วยแล้วก็น้องหมอลำมาล่างการโชว์น้องคอปเตอร์ร่างการโชว์ครับพี่น้องครับผมมาเจอกันนะครับผมคืนนี้การแสดงเต็มรูปแบบ3 ทุ่มตรงโดยประมาณเด้อ เวทีเขากับพร้อมแล้วพี่น้องตอนนี้อาจารย์นักดนตรีเขากำลังขนเครื่องดนตรีขึ้นมาติดตั้งพี่น้อง อันนี้เป็นบริเวณด้านหน้าเวทีนะครับผม ถึงหาถึงเวทีเขาลำเรื่องอะไรนะคะรอติดตามนะครับผมคืนนี้พี่น้องก็ผมมารอลุ้นกันนะครับผมว่าคืนนี้จะรำเรื่องอะไรนะครับผม รอติดตามนะพี่น้องเด้อยังบ่ทันหัวนะครับผมว่าเขาได้รำเรื่องอย่างแต่ว่า26นี้รำเรื่องกระเทยพี่น้อง วันที่26นี้นะครับผมแจ้งล่วงหน้ามาแล้วว่าลำเรื่องอรชรเด้ออรชรเจอกันยโสธรนะจ้าวันนี้เล่นที่ไหนเล่นอยู่ที่สว่างแดนดินนะครับผมบ้านหนองชาดนะครับผมบ้านน้องไผ่หนองชาดนะครับผมสว่างแดนดินสกลนครครับพี่น้อง นี่ครับผมบรรยากาศเฮ้านะครับผมในค่ำคืนนี้ครับพี่น้องครับผมพี่น้องครับผมขอบพระคุณทุกความมาความแพงใจพี่จากน้องครับขอบพระคุณบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงด้วยนะครับผมจากพี่น้องทางบ้าน FC แฟนคลับแฟนเพลงที่ support ลูกหลานหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรได้ดีเสมอมานะครับผมขอบพระคุณความรักความเมตตาด้วยกันแล้วกันนะครับผมพี่น้องครับผมเมื่อนี้ถึงเวลาสมมาพระควรแล้วครับผมบ่าวเบิร์ดจะได้ไปเตรียมตัวเตรียมหยังเนาะพี่น้องเนาะแต่งหน้าแต่งตาครับพี่น้องครับผมเดี๋ยววันคืนนี้เจอกันในไลฟ์นะครับผมเจอกันในไลฟ์สดกลุ่มปิดเด้อ สำหรับมื้อนี้ครับผมบาวเบิร์ดนาคารินครับแอดมินหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีพี่น้องครับผมเจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะครับผมสวัสดีนะครับผม สวัสดีนะครับ